สวัสดีครับวันนี้กลุ่มพวกผมจะมานำเสนอโครงงานนะครับ ซึ่งก็คือการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างกาแล็กซีและค่าคงที่ของฮับเบิลนะครับ โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับ ก็คือทัชกิจเลขที่ 3 อภากรเลขที่ 5 คนุตเลขที่ 6 ชนกันเลขที่ 10 ปนวัฒน์เลขที่ 13 จิตราเทพเลขที่ 14 และวีรวิทย์เลขที่ 15 ครับ ส่วนที่มาและความสำคัญนะครับ เกิดจากการที่ว่าเนี่ยปัญหานะครับของที่ได้พบเจอก็คือนักฟิสิกส์นะครับ ดาราศาสตร์นะครับ ยังไม่สามารถวัดค่าคงที่ของฮับเบิลซึ่งเป็นค่าคงที่ ทางจักรวาลวิทยาได้อย่างแม่นยำเนื่องจากมีการรบกวนมากจากตัวแปรต่างๆนะครับ ส่วนเราก็เลยมีวิธีแก้ปัญหาครับ ในการคิดก็คือหาค่าคงที่ของฮับเบิลโดยตัดความคลาดเคลื่อนทีละตัวแปร ได้โดยในที่นี้นะครับเราจะศึกษานะครับจากกาแล็กซีที่มีประเภทที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วน ตัวแปรต้นนะครับของเราจะเป็นประเภทของกาแล็กซีนะครับ ตัวแปรตามค่าคงที่ของฮับเบิล และตัวแปรควบคุมจะเป็นฐานข้อมูลที่เรานำมาใช้กับธาตุที่ใช้ในการวัดค่าเรดชิฟต์ครับผม ส่วนสมมุติฐานนะครับ ก็ได้ตั้งไว้ว่าถ้าประเภทของกาแล็กซีส่งผลต่อความแม่นยำใน การวัดค่าคงที่ของฮับเบิลดังนั้นกาแล็กซีที่มีสันฐานนะครับ และองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกัน จะทำให้แบบมีค่าคงที่ของฮับเบิลที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วนวัตถุประสงค์นะครับ ก็คือ 1 เพื่อ วิเคราะห์นะครับ หาค่าคงที่ของฮับเบิลจากตัวอย่างกาแล็กซีในของประเภทต่างๆ 2 นะครับ เพื่อหาความแตกต่างระหว่างลักษณะรูปร่างของกาแล็กซีที่ประเภทต่างกัน ต่างกับค่าคงที่ของฮับเบิลนะครับ 3 เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดความ ค่าที่แตกต่างของฮับเบิลนะครับ ระหว่างกาแล็กซีของรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปครับ
สำหรับค่าคงที่ของฮับเบิลนะครับ คือค่าที่แสดงอัตราการขยายตัวของจักรวาล ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซก ถูกค้นพบในปีคริสตศักราช 1929 โดยเอ็ดวิน ฮับเบิล ซึ่งครั้งแรกถูกวัดได้ 500 กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซก ซึ่งถือว่าคลาดเคลื่อนจากค่าที่ยอมรับกันในปัจจุบันเป็นอย่างมาก กาแล็กซีมีรูปร่างที่หลากหลาย สามารถจำแนกได้ 4 ประเภท คือ กาแล็กซีรูปร่างกังหัน กาแล็กซีรูปร่างทรงรี กาแล็กซีรูปร่างเลนส์ กาแล็กซีรูปไร้รูปทรง ซึ่งกาแล็กซีแต่ละประเภทนั้นมีมวล ความเร็วการหมุน รวมทั้งปริมาณสสารมืดที่แตกต่างกันครับ
ถ้าเราอยากหาค่าคงที่ของฮับเบิลเราต้องรู้อะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือกฎของฮับเบิลแล้วก็ซูเปอร์โนวา Type 1A ครับ กฎของฮับเบิลสามารถอธิบายได้ว่าอัตราเร็วถอยห่างแปรผันตัวกับระยะห่างระหว่างโลกถึงกาแล็กซีดังสมการ v เท่ากับ h 0 d v คือความเร็วถอยห่างของกาแล็กซีมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาที h 0คือค่าคงที่ของฮับเบิลมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาร์เซก ส่วน d ก็คือระยะทางจากโลกถึงกาแล็กซีมีหน่วยเป็นเมกะพาร์เซกครับ การกำเนิดซูเปอร์โนวา Type 1A นะครับ ภาพแรกเป็นดาวธรรมดาสองดวงในระบบดาวคู่ที่โคจรรอบกัน อย่างที่สองดาวฤกษ์ที่มีมวลมากจะกลายเป็นดาวยักษ์แดง 3 ซึ่งจะปล่อยก๊าซลงบนดาวฤกษ์ดวงที่สองทำให้มันขยายตัวและถูกกลืนหายไป 4. ดาวดวงรองที่เบากว่าแกนกลางของดาวยักษ์หมุนวนเข้าหาภายในเปลือกขั้วไฟ 5. เปลือกขั้วไฟจะถูกผลักในขณะที่การแยกระหว่างดาวฤกษ์ 6. แกนกลางที่เหลืออยู่ของดาวฤกษ์แดงพังทลายลง และกลายเป็นดาวแคระขาว 7. ดาวข้างเคียงที่มีอายุมากขึ้นเริ่มบวม และปล่อยก๊าซใส่ดาวแคระขาว 8. มวลดาวแคระขาวเพิ่มขึ้นจนมีมวลวิกฤตและเกิดการระเบิด 9. และทำให้ดาวข้างเคียงถูกขับออกไป วิธีการหาระยะห่างโดยค่าความสว่างปรากฏมีความสัมพันธ์กับระยะห่างจากโลกถึงกาแล็กซีดังสมการ d เท่ากับ 10 ยกกำลัง m เล็กลบ m ใหญ่บวก 5 ส่วนด้วย 5 d แทนระยะทางระหว่างโลกกับกาแล็กซีมีหน่วยเป็นเมกะพาร์เซก m เล็กคือค่าความสว่างปรากฏหาได้จากแหล่งข้อมูล m ใหญ่ค่าความสว่างสัมบูรณ์มีค่าเท่ากับ 19.6 แมกนิจูด
ซึ่งหลังจากที่เราทราบระยะห่างระหว่างโลกกับกาแล็กซีมาแล้วครับ เรามารู้จักธาตุไฮโดรเจนกันก่อนดีกว่า ธาตุไฮโดรเจนนะครับเป็นธาตุลำดับที่ 1 ในตารางธาตุซึ่งพบได้มากที่สุดในจักรวาล มีสเปกตรัมดูดกลืนแสงที่ชัดเจนที่ช่วง 656 นาโนเมตร ทำให้เราสามารถสังเกตการความยาวคลื่นและนำมาแปลงเป็นความเร็วได้ ซึ่งหาได้จากปรากฏการณ์ การเลื่อนธารแดง การเลื่อนธารแดงหรือ redshift คือปรากฏการณ์ที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนตัวไปทางฝั่งสีแดงของสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ Doppler Effect ทำให้แสงจากกาแล็กซีที่ถอยห่างจากเรามีความยาวคลื่นมากขึ้น โดยค่า redshift เนี่ยครับ มีความสัมพันธ์กับอัตราเร็วถอยห่าง ดังสมการต่อไปนี้ Z นะครับ คือค่าปรากฏการณ์เรื่องทางแดง V นะครับ คือความเร็วในการถอยห่างของกาแล็กซี่ Lambda observed นะครับ คือความยาวคลื่นที่วัดได้ในขณะนั้น Lambda red คือความยาวคลื่นที่แท้จริง C นะครับ คือความเร็วของแสง ซึ่งหลังจากที่เราทราบระยะห่างระหว่างโลกกับกาแล็กซี่และอัตราเร็วถอยห่างระหว่างโลกกับกาแล็กซี่นะครับ เราจะนำมาพลอตเป็นกราฟต่อไปนี้ โดยให้อัตราเร็วถอยห่างระหว่างโลกกับกาแล็กซี่เป็นแกน y และให้ระยะห่างระหว่างโลกกับกาแล็กซี่เป็นแกน x ครับ
ครับสำหรับกระบวนการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ กลุ่มเราได้นำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั้นมาประยุกต์ใช้กับโครงงานของเราดังนี้ ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ปัญหาและสมมติฐานนะครับ เราได้นำมาสรุปแล้วเราได้ปัญหากับสมมติฐานดังสไลด์ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ และข้อที่ 3 นะครับ การทดลองและการรวบรวมข้อมูลนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะทำการรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งและผลงานที่เกี่ยวข้องหลาย ๆ ชิ้นนะครับนำมารวบรวมไว้เพื่อใช้ในการดำเนินในขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ โดยเราจะนำข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาและผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนั้น มาเปรียบเทียบกันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำมากที่สุดนะครับวิธีการศึกษานะครับ 1. เราจะนำค่า redshift และค่าความสว่างปรากฏมาจากฐานข้อมูล WISTNS นะครับนำมาแปลงเป็นความเร็วและระยะห่างจากโลกสู่กาแล็กซี่นะครับ หลังจากนั้นนำมาพลอตกราฟนะครับ จากนั้นเราจะนำค่าคงที่นั้นมาเปรียบเทียบทางสถิติด้วย Tukey Test นะครับ
ผลการทดลองนะครับ เมื่อนำข้อมูลที่ได้มาพลอตลงในกราฟ โดยแกน x คือระยะทางระหว่างโลกถึงกาแล็กซีและแกน y คือความเร็วในการถอยห่างนะครับ เมื่อนำข้อมูลที่ได้มาพลอตในกราฟ แล้วดูเส้นแนวโน้ม แล้วหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของเส้นแนวโน้ม จะได้ค่าคงที่ของฮับเบิลนะครับ โดยที่กาแล็กซีประเภทรูปวงรีจะมีค่าคงที่ฮับเบิลอยู่ที่ประมาณ 70.052 ครับ แล้วก็ค่าคงที่ฮับเบิลของรูปกาแล็กซีรูปเลนจะมีค่าคงที่ฮับเบิลอยู่ที่ 67.149 กิโลเมตรต่อวิต่อเมกะพาเซกครับ โดยค่าคงที่ของกาแล็กซีประเภทกังหัน จะมีค่าคงที่ของฮับเบิลอยู่ที่ 65.87 กิโลเมตรต่อวิต่อเมกะพาเซก และกาแล็กซีที่ไร้รูปทรงจะมีค่าคงที่ของฮับเบิลอยู่ที่ 64.392 กิโลเมตรต่อวิต่อเมกะพาเซกครับ เมื่อเรานำข้อมูลที่ได้มาเปรียบเทียบโดยวิธี Hunky Test ครับ จะเห็นว่าค่าคงที่ฮับเบิลของกาแล็กซีประเภทวงรีมีค่ามากที่สุด และไร้รูปทรงจะน้อยที่สุดครับ โดยค่าคงที่ของประเภทกาแล็กซีรูปกังหันและรูปเลนไม่ได้แตกต่างกันโดยมีนัยสำคัญทางสถิติครับ
สำหรับการสรุปผลและอภิปรายนะครับ กาแล็กซี่รูปทรงรีมีค่าคงที่ของฮับเบิลสูงที่สุดคือ 70.052 กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซก ซึ่งทำให้มีค่าสูงสุดอาจจะเป็นเพราะว่าการเคลื่อนที่ภายในของกาแล็กซี่ประเภทนี้ค่อนข้างเสถียรครับ ต่อมากาแล็กซี่ไร้รูปร่างมีค่าน้อยที่สุดคือ 64.392 กิโลเมตรต่อวินาทีต่อเมกะพาเซก อาจจะเป็นเพราะว่ากาแล็กซี่ประเภทนี้มีการกระจายตัวของสสารมืดที่ไม่สม่ำเสมอ และรูปร่างที่ไม่คงที่ครับ ถึงทำให้กาแล็กซี่ประเภทนี้ได้ค่าคงที่น้อยที่สุด หรือมีการรบกวนมากที่สุดครับ ส่วนกาแล็กซี่ประเภทเลนและกังหันทั้งสองประเภทนี้มีลักษณะใกล้เคียงกันตามการแบ่งของฮับเบิลจึงคาดว่าเป็นผลที่ทำให้มีค่าใกล้เคียงกันครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ